บเลยเนี่ยเนี่ยรั่วออกมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคราบน้ำยาแอร์ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ตะเข็บพวกนี้จะรั่วนะครับ เนี่ยออกมาแล้วก็ทีนี้ลมมันก็เป่าออกมาเวลาเปิดนะครับ
คิดไปแรง
ทำให้มีกลิ่นกลิ่นเหม็นนะ แล้วก็ถ้าน้ำยาไม่ถึงก็ทำให้แอร์ไม่เย็นด้วยนะครับ
Yeah. Dripping on back from the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight from another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never really gon' that shit.
ครับผม ก็สวัสดีครับ แฟนเพจBunRaiYonทุกท่านนะครับวันนี้พามาดูเป็นสองศูนย์ห้าครับ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับ งาน แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์รั่วมีกลิ่นเหม็นนะครับเวลาเปิดนะครับ เย็นไม่ฉ่ำนะ ก็เป็น ตรวจเช็คแล้วก็ เป็นงานเปลี่ยนคอยเย็นนะครับเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะ C Class นะครับตอนนี้ลูกค้าอนุมัติมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาทำการรื้อเปลี่ยนคอยเย็นกันนะครับ ต้องรื้อคอนโซลข้างในเนี่ย ต้องรื้อพวกพวงมาลัยพวกเนี้ย รื้อเนี่ย เกะกลางพวก จอเจอต้องรื้อออกให้หมดครับเพื่อเปลี่ยนตัวคอยเย็นที่อยู่ด้านในนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เริ่มรื้อ
อาหารได้ชื่อมีแต่มีดมีแต่พลั่วไม่อยากปรุงรสจากที่โคตรเขาจะรั่ว
กำลังเริ่มเลย เนี่ยครับ ค่อยๆถอดครับ คันนี้เป็นช่างดิวครับดูแลคันนี้ นะครับ
ตอนนี้เราต่อ ไฟแต่งมาด้วย
อ๋อมีต่อเพิ่มอ่ะ
อาจจะไฟสายไฟเยอะไปหน่อย
อืม รื้อไปทีละหน่อยครับ เซตนี้ราคาไม่เกินสามหมื่นนะครับรวมค่าแรงครับ ใครมีอาการนี้ก็เข้ามาได้เลยครับ สำหรับงานคอยเย็นนะครับ
ทิ้งรถไว้สองวันนะ
ตอนนี้ใกล้อ่ะ นี่ครับถอดเก๊กออกมาเนี่ยจะเจอตู้ตรงนี้นี่คือตู้แอร์ที่เราจะรื้อออกมาจะมีคอยเย็นอยู่ด้านในครับ นี่ครับ สายไฟจะรุงรังอย่างนี้เลยครับ เนี่ย ถอดออกมา รุงรังมากเลย มาครับหลุดออกมาแล้วครับคอนโซล
ดูสายไฟที่
นี่ครับ คอนโซล เนี่ย เลือกมาก็จะประมาณนี้เนาะเอาคอนโซลออกไปแล้ว ครับ นี่ครับ ก็ต่อไปก็ต้องถอดคานออกมานะครับคานตัวนี้ แล้วก็ตู้ครับ เป็นไงช่างเดียว เอาเรื่องเอาเรื่องไหมครับ
ก็ ตอนแรกนึกว่า จะแบบ มาตรฐานอู่
อ๋อเขามีแต่ง
ใช่
ใส่อันนี้เพิ่มมาเนาะ
นึกว่าจะ standard
นะครับเขาแต่งใส่เนี่ย
บานเลย
น่าจะเป็นเครื่องเสียงนะคือ
กระจกด้วย
เออเนี่ย
เอ้ยจอด้วย
วิทยุจอติดเพิ่มก็เลยจะยากตรงนี้ครับถ้าเดิมๆมันจะเลือกง่ายนะ
เพราะว่าเราต้องถอดกาวที่เขาต่อ
เออเนี่ยต่อเพิ่มมา ก็ไม่เป็นไรครับ
ได้อยู่
ก็ยังไงก็ต้องทำให้ได้ มาแล้วนะครับนี่ตู้แอร์ ก็เดี๋ยวให้ช่างดิวเขาลุยต่อครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีตอนเอาตู้ออกมาเนาะ นี่ครับตอนนี้ถอดคานออกไปแล้วนะครับ เนี่ยเจอตู้แล้วครับ นี่คือตู้ที่เรารื้อออกมาทั้งหมดก็คือจะเอาตู้นี้ออกมาเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าตัวคอยเย็นนะครับ
ข้าช้างเอางา
คอยเย็นก็อยู่ด้านในนี่ครับ ก็คือรุ่นสองศูนย์ห้านี่ก็คือเจ้าประจำเลยนะครับที่ว่าเราเปลี่ยนกันบ่อยๆ เปลี่ยนบ่อยที่สุดก็คือรุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่าพอเวลาคอยเย็นรั่วเนี่ย น้ำยาแอร์ก็จะขาดนะครับแล้วก็ทำให้แอร์บางคันก็ทำให้แอร์เย็นไม่ฉ่ำ บางคันก็มีกลิ่นเหม็นออกมาครับตามเนี่ยพอมันรั่วแล้วก็มันจะออกมาตามช่องลมแอร์นะครับ เราสตาร์ทเครื่องตอนเช้าอย่างเงี้ยครับจอดนานๆแล้วสตาร์ทเงี้ยกลิ่นก็จะออกมานะครับ ก็ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับก็นี่เราก็ เดี๋ยวเอาตู้แอร์ออกไปแกะเอา
ตัวนี้ ไฮบริดด้วย
ไฮบริดใช่ไหม
ยาก
ไฮบริดอ๋อ
มันยากตรงที่รื้อข้างหน้าไปดู
อ๋อด้านหน้าด้านหน้าจะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้านหน้า
พี่ ลองดูได้ ท่ออะไรครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นไฮบริดเนาะเนี่ย วาล์วแอร์จะจะรื้อยากกว่ารุ่นธรรมดานะครับเนี่ยตอนนี้ พวกวาล์วแอร์ท่อน้ำนะครับจะแน่นๆกว่านะครับต้องรื้อด้านหน้าด้วยนะครับ ท่อลงท่อน้ำโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างดิวเขารื้อต่อ นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ช่างดิวเอาตู้ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยตู้ก็จะมี เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคราบเห็นไหม โอ้พัดมันแผบเลยครับเนี่ยเนี่ยน้ำยาแอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหม รั่วชัวร์ๆครับแบบนี้เนี่ยเนี่ยดูมันแผบเลย ตามเนี่ยเนี่ยคือตัวคอยเย็นที่เราจะเปลี่ยนนะ ต้องรื้อขนาดไหนครับถึงจะออกมาได้เนี่ย เนี่ยหลุดออกมาแล้วตอนนี้ให้ช่างดิวแกะก่อนเนี่ยภายในก็ เนี่ยจะโล่งๆแบบนี้เลยตอนที่รื้อออกมาเนาะ เนี่ยชุดสายไฟเวลาประกอบแบบสำคัญครับต้องเรียงกลับให้เหมือนเดิมนะครับ เราจะมีตัวที่ล็อกสายไฟ ครับตัวล็อกเนี่ย จะมีที่ล็อกอยู่นะครับ จะใส่มั่วไม่ได้นะครับใส่มั่วนี่ประกอบไม่ถูกแน่นอนไม่ไม่ตรงเดิมแน่นอนนะครับ เราจะมีที่ล็อกสายไฟครับ นะครับ เนี่ยครับออกมาแล้วตอนนี้ เป็นไงช่างดิว
นี่ครับรอยติดกันเลยครับ
โหเยิ้มๆเลยครับรั่วตามตะเข็บเนาะ เนี่ยเยิ้มๆเลยมันแผบเลยเนี่ยเนี่ยรั่วออกมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคราบน้ำยาแอร์ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ตะเข็บพวกนี้จะรั่วนะครับ เนี่ยออกมาแล้วก็ทีนี้ลมมันก็เป่าออกมาเวลาเปิดนะครับ
คิดจะแรง
ทำให้มีกลิ่นกลิ่นเหม็นนะ แล้วก็ถ้าน้ำยาไม่ถึงก็ทำให้แอร์ไม่เย็นด้วยนะครับ แรกก็จะเย็นชืดๆแล้ว พอรั่วเยอะๆเข้าก็จะไม่เย็นเลยนะครับ สำหรับ โอ้โหกลิ่นหึงเลย โอ<laughs> เคให้ช่างเดียวเอาไปล้างแล้วก็เดี๋ยวให้เขาประกอบของใหม่ในของใหม่มาอย่างเดียว นะครับจะพามาดูของใหม่ครับโอ้โห
เห็นไหมครับ
ไม่เห็น เนี่ย
ตะเข็บหนากว่า
เนี่ยของใหม่แต่เป็นของเทียบนะ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นของเทียบนะครับ นี่นะครับ คอยเย็นนะครับคือตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นของเก่านะ นี่ครับก็รื้อให้เปลี่ยนกันให้ดูจะๆเลยนะครับ
นี่ดูตะเข็บของเขาครับอันนี้ของ มันเรียงกันเลย
อืม
แต่อันนี้มันจะหักหนา
อืม
อันนี้ของเทียมนะครับ
อืมของเทียบ ก็จะมีวาล์วแอร์ด้วยครับที่จะต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ตัวเก่า
อืม
O-ring อันนี้ตัวใหม่นะครับ
รอยแอร์ก็เทียบ
เทียบนะครับก็จะมี กรองแอร์นะครับอีกตัวหนึ่งโอเคก็เดี๋ยวให้ช่างดิวไปล้างแล้วก็ประกอบ ครับ ครับตอนนี้ช่างดิวก็ใส่ใส่แล้วใช่ไหมดิว
ครับ
คอยเย็นใหม่ไงครับมาดูนะครับ นี่ครับของใหม่อันนู้นของเก่านะนี่เปลี่ยนให้ดูกันจะๆเลย ครับเปลี่ยนคือเปลี่ยนครับ ซ่อมคือซ่อมเปลี่ยนคือเปลี่ยนครับอันนี้คือเปลี่ยนนะ รั่วจริงเปลี่ยนจริงนะครับมีของเก่าคืนทุกชิ้นนะ ก็เดี๋ยวให้ช่างดิวประกอบตู้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อครับ ตอนนี้เปลี่ยนคอยเย็นเข้าแล้ว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ ประกอบตู้เข้าแล้วตอนนี้ ตอนนี้ใส่ตู้เข้าไปแล้วใส่คานแล้วนะ นี่ครับตู้ นี่กำลังไล่สายนะประกอบ ก่อนที่จะใส่คอนโซลนะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ประกอบสายเนี่ยจะมีล็อกเดิมอยู่นะสาย วางมั่วไม่ได้วางมั่วนี่รื้อใหม่นะครับสายไม่ถึงนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ ในการถอดประกอบ นี่ครับใส่คอนโซลแล้วเป็นไงบ้างครับช่างเดียว
ครับ
ใกล้แล้วครับ
งมอยู่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
ข้างนอกก็
เหงื่อตกเลยนะ เดี๋ยวก็
งมสายอยู่
เดี๋ยวก็เย็นละใจเย็นเดี๋ยวก็
หิวเบียร์ครับ
<laughs> นี่ครับโอ้โห ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ใส่คอนโซลแล้ว อันนี้ช่างเดียวกำลังเก็บสายเก็บอะไร
ปลั๊กมันไม่เหมือนเดิมมันแปลงมาก็เลยต้อง
เออมีแปรงมันจะงมยากหน่อยเนี่ยมีการมีการแปลง โอเค ด้านหน้าก็ประกอบคือนะครับปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็ทำการแว็ก นะครับ แว็ก ก่อนที่จะเติมน้ำยานะครับนี่เช็ครั่วนะครับ ถ้าไม่รั่วนี่ก็เข็มก็จะไม่ตีขึ้นนะถ้ามีการรั่วในระบบเข็มจะลอยขึ้นมาพื้นอันนี้แสดงว่า นี่ แสดงว่าไม่มีรั่วนะครับตอนนี้ใช้เครื่องแว็กออกอยู่นะครับ แว็กดูด นะครับ แล้วก็เติมน้ำยาแอร์แล้วก็ test กันครับ ว่าเย็นไหมนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย เรียบร้อยครับตอนนี้ ใส่พวงมาลัยใส่อะไรเรียบร้อยครับใส่จอนะครับตามเดิมเด๊ะๆนะครับใส่เก๊ะใส่จอ เรียบร้อยนี่ ก็เดี๋ยวรอเติมยาแอร์ครับตอนนี้แวกอยู่นะครับจะเติมยาแอร์ เก๊ะ เป็นไงพี่
ก็เดือนเนี้ยผมทำคอยล์เย็น ห้าคันแล้ว
โอ้โห
กำลังฮิตมากเลย
สส่วนมากเป็นรุ่นนี้เนาะ
ใช่สองศูนย์ห้าทั้งนั้นเลย
โอ้โห
จะเป็นคูเป้หรือจะเป็นตัวสี่ประตูรั่วเหมือนกันหมดฮะ ถ้าเป็นใน
อ๋อ
body สองศูนย์ห้า
นี่ครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูความเย็นกัน นี่ครับความเย็นเห็นไหม ฝ้าเกาะกระจกครับน้ำเกาะกระจกเลยครับ เย็นฉ่ำเลยครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับเปลี่ยนคอยเย็นนะครับชุดคอยเย็นนะครับ เนี่ย เย็นฉ่ำๆภายในก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้ นะครับ โอเคครับผม